พรุ่งนี้ก็จะมีงานกฐินที่บ้านนะคะ วันนี้ก็มาทำต้นกฐินนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะพี่ๆ และนะคะ อาหารที่แม่ทำต้อนรับวันนี้บอกว่าแม่เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้กินแหน่เด้อเดี๋ยวสิกลับไปกินข้าวอยู่บ้านดูทุกคน <laughs> ของแซ่บที่แม่ทำไว้ให้คือ แกงเขียดจ้า <laughs> ฉันเป็นบาดา ฉันเป็นคนดังนะ
เฮ้ยตั้งแต่หนูเกิดมาไม่เคยกินเขียดเลยนะ
พี่แหม่มกิน
นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตหนู
ฉันเป็นคนดังที่เธอทำแกงเขียดต้อนรับได้ยังไง ฉันจะกินลงไหมเนี่ยแซ่บ
มึงจะ
กิน
อีหลีเด้
กินส้มตำไหม
พี่แหม่มจะตำไหมโอ๊ยไม่มีปลาร้าไม่ต้องตำหรอก
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนแกงเขียดฝีมือแม่คือ
บอก
number one นะคะ
ตั้งก่อน
แม่มาละ
บอกแม่ว่า
แล้วเยอะแต่ใจเย็น
แม่ถามว่าอยากกินอะไรบอกว่าแม่ขอเป็นอาหารบ้านๆที่ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าอยู่ในเมืองอ่ะ คือมันกินหมูกินไก่กินอะไรจนเบื่อหมดแล้วไง แล้วเลยมันเซอร์ไพรส์มากคือแม่ฉันแกงเขียดจ้าทุกคน คือมันเซอร์ไพรส์มากแล้วก็อร่อยนะคะกับข้าวฝีมือแม่
สงสารน้องอ่ะ ไม่กล้ากินอ่ะมึงน้องกลางขาแบบกูไม่กล้าอ้าปาก
สงสารไม่กล้ากินเหรอ กูเห็นมึงยัดเอายัดเอา
ไม่ใช่ให้กูกินอันนี้
บ้านเดี๋ยวมัน
เนี่ยเนี่ย
หายไม่ได้ไปเที่ยวน้ำค้าง
อร่อยค่ะ มามาใครอยากนี่เหลือไว้ให้อยู่ว่า จะใส่เท่าไหร่เอามาเร็วๆ
ยังไม่มีเลยเดี๋ยวหนูมีแบงค์ย่อยไหมล่ะ
เออเอามา ไม่เอาแบงค์พันมาก็ได้อะไม่มีใครว่าหรอก
พันเป็นไง
น้องแหม่มน้องแหม่มเนาะ
เอามี.